Praetorian Guard คือ Imperial Guard Regiment ที่ประจำการอยู่บนดาวระดับ Hive World ที่มีชื่อว่า Praetorin ในระบบดาวมอร์ทาซึ่ง Praetorin เป็นดาวที่มีประชากรหนาแน่น และเป็นดวงดาวที่ใกล้กับฐานบัญชาการของ Imperial Navy บนดาวบากา Hive City บน Praetorin ขึ้นชื่อเรื่องความแออัด การฉ้อโกง การทุจริต และมีแก๊งอันธพาลมากมายบนดาว ซึ่งแก๊งอันธพาลมากมายพวกนี้ได้รับขนานนามว่าเป็นกลุ่มอันธพาลที่ทรงพลังที่สุดใน Imperium of Man นอกจากนั้นปัญหาเรื่องประชากรแออัดนั้นยังไม่มากเท่าปัญหาขยะมากมายที่เกิดจากโรงงานหลายแห่งบนดาว และซึ่งที่ขึ้นชื่ออีกอย่างของดาว Praetorin คืออัตราการผลิตสินค้าจากโรงงานมากมายบน Praetorin ซึ่งมีอัตราการผลิตที่สูงมาก จึงส่งผลให้ดาว Praetorin เต็มไปด้วยเหล่าผู้คนที่ร่ำรวยจากการค้าขายสินค้า ซึ่งรวมไปถึงเหล่าผู้ปกครองดวงดาว แต่สิ่งเหล่านี้ก็นำไปสู่ปัญหาขยะมากมายบนดาว Praetorin เหล่า Praetorian Guard ที่ประจำการอยู่บนดาว Praetorin นั้นขึ้นชื่อเรื่องความเป็นระเบียบวินัยในกองทัพ เนื่องจากใน Hive City ของ Praetorin เต็มไปด้วยพวกฉ้อโกง การทุจริตและแก๊งอันธพาลมากมาย ดังนั้นเหล่า Praetorian Guard จึงผ่านการฝึกฝนให้มีระเบียบวินัยในกองทัพเป็นอย่างมาก ซึ่งทำให้คนภายนอกดาว Praetorin มองว่าเหล่า Praetorian Guard นั้นเป็น Imperial Guard Regiment ที่ถูกก่อตั้งขึ้นมาเพื่อปราบปรามความฉ้อโกงและอิทธิพลของเหล่าอันธพาลใน Hive City ด้วยกำลังอาวุธและความเป็นระเบียบวินัยที่เข้มข้น จนในบางครั้งผู้คนจากนอกดาว Praetorin อาจจะมองว่าเหล่า Praetorian Guard นั้นดูไม่เหมาะสมกับดาวที่ไร้ระเบียบอย่าง Praetorin ซึ่งนั่นก็เป็นความจริงที่ดูขัดกันจนไม่น่าเชื่อ ว่าดวงดาวที่เต็มไปด้วยการทุจริตและเหล่าอันธพาลจะสามารถมี Imperial Guard Regiment ที่มีระเบียบวินัยได้ขนาดนี้ ประวัติศาสตร์ของเหล่า Praetorian Guard นั้นไม่ค่อยโดดเด่นมากนัก แต่สิ่งที่ทำให้เหล่า Praetorian Guard กลายเป็นหนึ่งในกองกำลัง Imperial Guard Regiment ที่โด่งดังขึ้นมา คือเหตุการณ์ที่ถูกเรียกว่าการสังหารหมู่ที่แม่น้ำ Big Tooth ในช่วงสหัสวรรษที่ 41 เมื่อวันหนึ่งมีซากยาน Space Hulk โบราณได้ลอยเข้ามาในระบบดาวมอร์ทาซึ่งก่อนหน้านั้นถูกสงสัยว่าจะมีเหล่าออร์คอยู่ภายใน จึงมีการตรวจสอบซากยานดังกล่าว แต่ไม่นานเหล่าออร์คพวกนั้นก็ได้เริ่มต้น Waaagh ของพวกมัน นำโดย Greenskin Warlord บลูกากที่มีความต้องการที่จะยึดครองดวงดาวทั้งหมดในระบบดาวมอนทาและรวมพวกมันเป็นอาณาจักรออร์คของตนเองให้จงได้ โดยพวกมันได้เข้าโจมตีดาวมอร์ท่าเซเว่นของลอร์ดคินวาบนมอร์ท่าพรามซึ่งเป็นดาวที่มีทหารประจำการน้อยมาก และเป็นกองกำลังที่ไม่มีแม้กระทั่งรถถัง ดังนั้นผู้ว่าการดวงดาวจึงร้องขอความช่วยเหลือจากระบบดาวรอบข้าง ซึ่งคำขอนั้นก็ได้ส่งไปถึง Lord Commander เชอร์แลนที่เพิ่งจบสงครามกับพวกโจรสลัดอวกาศดูฮาริมาก่อนไม่นาน จึงได้ส่งกองกำลังช่วยเหลือมาที่มอร์ท่าเซเว่น โดยกองกำลังเหล่านั้นคือเหล่า Praetorian Guard กองพันที่ 34 โดยในการต่อสู้ครั้งแรก กองกำลัง Praetorian Guard ที่ถูกส่งไปนั้นมีทั้งหมด 1,500 นาย ได้พ่ายแพ้แก่กองทัพออร์คและถูกฆ่าตายไปมากกว่า 1,200 เหลือกลับมาที่ Praetorin เพียงแค่ 300 นาย นอกจากนั้นนายทหารระดับสูงที่รับหน้าที่บัญชาการกองทัพก็เสียชีวิตในการรบครั้งนี้ด้วย ไม่นานหลังความพ่ายแพ้ที่ Mortal Seven พันเอกอันเทอร์ไอตัดสินใจที่จะส่งยานสอดแนมไปตรวจสอบกองกำลังของพวกออร์คและพบว่าค่ายของพวกมันตั้งอยู่ที่แม่น้ำบิ๊กทูฟแต่ทว่าในบริเวณนั้นมีหมอกหนาทำให้กองสอดแนมไม่สามารถตรวจสอบจำนวนของพวกออร์คได้ แต่ว่าก็เริ่มมีสัญญาณที่ไม่ดีเมื่อมีการรายงานมาว่าพวกออร์คกำลังสร้างกาแกนและจักรกลสงครามอย่างอื่นมากมาย ในตอนนั้นพันเอกอันเทอร์ไอตัดสินใจที่จะจบการรบให้เร็วที่สุด และเมินคำแนะนำของกัปตันกรีอิน ซึ่งแนะนำให้ใช้เหล่าออร์คบลัดแอ็กซ์ที่ถูกจ้างวานมาให้ร่วมในการรบ แต่พันเอกอันเทอร์ไอนั้นไม่ไว้วางใจพวกออร์คถึงแม้ว่าจะอยู่ข้างเดียวกันก็ตาม ดังนั้นเขาจึงสั่งการให้เหล่า Praetorian Guard เตรียมความพร้อมสำหรับการออกรบ โดยเขาได้แบ่งกองทหารทั้งหมดออกเป็น 3 กอง กองแรกบัญชาการโดยกัปตันคาสเทอร์ ซึ่งประกอบไปด้วยเหล่าทาเรียนรอฟไรเดอร์และเหล่าทหารเกราะหนัก กองที่ 2 บัญชาการโดยกัปตันกรีอิน ประกอบไปด้วยกองกำลัง Praetorian Guard จากกองพันที่ 34 เดิม และกองกำลังที่ 3 บัญชาการโดยพันเอกอันเทอร์ไอประกอบไปด้วยทหารทั้งหมดที่เหลือ โดยในแผนการของพันเอกอันเทอร์ไอคือจะให้กองกำลังของกัปตันคาสเทอร์โจมตีค่ายของพวกออร์คด้วยความเร็ว และจะให้กองกำลังของกัปตันกรีอิน ซึ่งส่วนใหญ่จะประกอบไปด้วยยานเกราะไคมิราระดมยิงไปทั่วทั้งค่ายเพื่อป้องกันพวกออร์คล่าถอย และเมื่อพวกออร์คเริ่มแตกกระบวน กองกำลังของพันเอกอันเทอร์ไอจะลงมาเก็บกวาดพวกที่เหลือให้สิ้นซาก แต่ทว่าเมื่อการรบเริ่มต้นขึ้น แผนการของพันเอกอันเทอร์ไอก็ล้มเหลวทันที เมื่อกองกำลังของพวกเขาถูกพวกออร์คดักโจมตี ขณะเดียวกันพวกออร์คก็ได้วางแผนโต้กลับกองกำลังของอิมพีเรียม จนทำให้เหล่าทหารมากมายถูกฆ่าตายในการรบ และรถถังหลายคันถูกทำลาย นอกจากนั้นออร์คยังยกพลปิดล้อมกองกำลังของกัปตันคาสเทอร์ และระดมยิงจนกัปตันคาสเตอร์และทหารทาเรนโรฟไรเดอร์ทั้งหมดเสียชีวิต ต่อมากองกำลังที่เหลือของกัปตันกรีอินก็ค่อยๆถูกทำลายโดยกาแกน และเมื่อพันเอกอันเทอร์ไอรู้ว่าแผนของตนเองไม่สำเร็จ จึงเร่งส่งกองกำลังของตนเองเข้ามาช่วยเหลือกองกำลังทหารที่เหลือ และเร่งล่าถอยออกจากแม่น้ำบริกทูฟและการรบก็จบลงด้วยความพ่ายแพ้ของฝ่าย Imperium of Man นอกจากการสังหารหมู่ที่แม่น้ำบิ๊กทูฟแล้ว เหล่า Praetorian Guard ยังเคยได้เข้าร่วมสงคราม Black Crusade ครั้งที่ 13 โดยมีเหล่า Praetorian Guard กองพันที่ 5 และกองพันที่ 35 เข้าร่วมสงคราม โดยกองพันที่ 5 ทำหน้าที่เป็นด่านหน้าสกัดทัพเคออส ในขณะที่กองพันที่ 35 รับหน้าที่ปกป้องเคเดเกตในการรบร่วมกับเหล่า Sister of Battle และได้เสียสละชีวิตของพวกเขาทั้งหมดในการรบครั้งสุดท้ายเพื่อป้องกันทัพเคออส Praetorian Guard เป็นกองกำลังที่มีเอกลักษณ์เป็นของตนเอง เนื่องจากชุดเครื่องแบบของพวกเขานั้นถูกออกแบบให้มีความใกล้เคียงกับเหล่าทหารอังกฤษในสมัยจักรวรรดิ และอีกอย่างที่เป็นเอกลักษณ์ของเหล่า Praetorian Guard คือความมีระเบียบวินัยของพวกเขา โดยเหล่าทหารใหม่จะผ่านการฝึกที่ยากลำบาก และการฝึกระเบียบวินัยที่เข้มข้น เพื่อให้แน่ใจว่าเหล่า Praetorian Guard หน้าใหม่จะสามารถทำตามกฎระเบียบของกองทัพได้อย่างเข้มแข็ง และไร้ข้อโต้แย้งต่อคำสั่ง ถึงแม้จะมีการตั้งคำถามถึงการฝึกที่เกินความจำเป็น แต่เหล่าครูฝึก Praetorian Guard ระดับสูง เชื่อว่านี่คือวิธีการที่ดีที่สุดที่จะทำให้เหล่าทหารหน้าใหม่สามารถยืนหยัดในสนามรบได้อย่างองอาจและกล้าหาญ รูปแบบการรบของเหล่า Praetorian Guard จะคล้ายกับ Imperial Guard Regiment จากอีกดาว อย่าง Mordian Iron Guard ที่เน้นการตั้งรับเป็นหลัก และยุทธวิธีการรบแบบยิงปืนตับ โดยจะให้เหล่าทหารมายืนเรียงหน้ากระดานกันเป็นแถวราว3แถว และจะเรียงหน้ากันเป็นแนวยิงที่ร้ายกาจ นอกจากนั้น ชื่อเสียงด้านระเบียบวินัยของเหล่า Praetorian Guard จึงทำให้เหล่าทหารแห่ง Praetorian Guard นั้นจะไม่ยอมทิ้งตำแหน่งของตนเองจนกว่าจะมีคำสั่งจาก Commissar และนี่คือจุดแข็งของเหล่า Praetorian Guard ที่ Imperial Guard หลายดาวเลือกยึดถือเป็นตัวอย่าง และนี่คือประวัติของกองทัพ Praetorian Guard แห่งกองทัพ Astra Militarum หรือ Imperial Guard ทุกท่านมีความเห็นอย่างไรกับพวกเขาเหล่านี้ สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้ในช่องคอมเมนต์นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ขอบคุณครับ
คลิปนี้สนับสนุนโดย Legendary Wargame หากท่านอ่าน lore มากไปและอยากลงมา fight ในสนามรบ ขอเชิญที่ Legendary War Games หากคุณกำลังตามหาโมเดลหรือนิยายใน Black Library และ community ดีๆ ของเหล่า player Warhammer ในไทย ขอเชิญที่ร้าน Legendary War Game